สวัสดีครับ สวัสดี แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆของเราครับ ช่องของแฟนผีคนหนึ่งนะครับผม LSW เด็กผีครับ คือวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปสั้นๆ เหมือนเดิมนะครับผมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นั่นก็คือในเรื่องของผู้จัดการทีมที่ตอนนี้นะครับผมโอเลกูน่าโซชาของเรานะครับ ถูกปลดประจำการเรียบร้อย ผู้จัดการทีมถูกปลดประจำการเรียบร้อย คลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ลงสรุปไปแล้วว่า ผมรู้สึกยังไงกับโอเล่ที่ผ่านมาหรือโอเล่ถูกปลดไปผมรู้สึกยังไง ผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ย้อนกลับไปดูกันได้ ทีนี้นะครับเราลองมาดูกันว่า เมื่อโอเลกูน่าโซชาถูกปลดไปแล้ว ณตอนนี้นะเป็นไมเคิลคาริกกับดารินเฟเชอร์นะครับผมตำนานสโมสรของเราเหมือนกันที่ขึ้นมาคุมนะครับผมนักเตะต่อจากโอเลกูน่าโซชานะครับชั่วคราวนะครับเน้นย้ำว่าชั่วคราวนะถ้าเกิดว่าเขาแต่งตั้งเซ็นสัญญาเป็นผู้จัดการทีมถาวรเลยอะ่ะเดี๋ยวมันจะพังเหมือนกับโอเล่ทำมาก่อน แต่ทีนี้นะครับผมการเซ็นนะครับไมเคิลคาริกแล้วก็ดารินเฟเชอร์ขึ้นมาคุมชั่วคราวก่อนนี้ ผมเห็นผลดีหลาย ๆ อย่างนะครับ นั่นก็คืออทั้งดารินเฟเชอร์ทั้งไมเคิลคาริกณตอนที่ทำงานกับโอเลกูน่าโซชาเขาก็เป็นมือขวาของโอเล่ได้เป็นอย่างดี ร่วมตัดสินใจหลาย ๆ อย่าง ร่วมกับโอเล่เพราะฉะนั้นทีมที่เขามีอยู่ณตอนนี้ก็เหมือนกับทีมของเขาเอง ขึ้นอยู่กับว่ากึ๋นของคาริกกึ๋นของทางดาเรนเฟเชอร์จะถึงพอที่จะกำหนดตัวผู้เล่นที่จะเอาไปลงแต่ละตำแหน่งได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง ถ้ากึ๋นเข้าดีกว่าโชชาแน่นอนครับทีมมันจะไปยาวๆ แต่ถ้าเกิดว่ากึ๋นของคุณไม่ดีนะครับผมความคิดของคุณยังไม่ถึงขั้นผู้จัดการทีม เราก็ขอแค่ว่าเขาจะถูไถทีมเนี้ยณตอนเนี้ยให้จบซีซั่นได้ด้วยอันดับที่ดีที่สุดเสียก่อน แต่ก็มีหลาย ๆ ข่าวนะครับที่โผล่มาไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวนะครับที่จะเอามาคุมทีมจนจบซีซั่นหลังจากที่โอเลกุนชาออกไป มีหลายชื่อที่โผล่มาครับลาฟลังนิกนะครับผมโลลองบองนะครับผมทั้งสองกุนซือสองคนเนี้ยคือเขามีคุมเอ่อมีทีมคุมอยู่แล้วหรือทางลาฟลังนิกเขาก็เป็นผู้บริหารกีฬานะครับอยู่ณตอนนี้ แต่เขาก็สนใจนะที่จะมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลแล้วจบฤดูกาลปุ๊บเขาจะขอสัญญาขึ้นเป็น director ฟุตบอลขึ้นเป็นผู้จัดการทีมผู้จัดการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนั้นขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารแหละครับว่าเขาจะยอมเสี่ยงกับลาร์กลัมนิกหรือเปล่า รับนะครับ ถือว่าแต่ก่อนที่เขาคุมทีมเขาเขาก็คุมเป็นอย่างดีนะ เกม pressing เกมรุก เกมรับเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับราฟ แต่ว่าถ้าเกิดว่า บอร์ดบริหารของแมนยูนะครับนำราฟเข้ามาจริงๆนะช่วงนี้ คุณต้องยอมรับว่า เมื่อสิ้นสุดซีซั่นนี้ คุณต้องให้ราฟนะครับผมขึ้นเป็น director ฟุตบอล ต่อ จาก คนที่มีอยู่ณตอนนี้ แล้วเขาจะยอมหรือเปล่า แค่นั้น ส่วนโลลงบองถ้าเกิดว่าเอามาคุมทีมณตอนนี้ ถามว่าชื่อชั้นนะครับผมถามว่า ในเรื่องของประสบการณ์เขามีมากอยู่แล้วครับโลลงบอง ไม่ว่าจะเป็นการไปคุมบาร์เซโลนาการไปคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่าคุมทีมชาติฝรั่งเศสเขาก็เคยทำมาแล้ว ทำมาหลาย หลายเอ่อลีก เคยคุมแม้กระทั่งทีมชาติ แน่นอนครับในการคุมทีมระยะสั้นมันอาจจะดีก็ได้ เพราะเขาเคยคุมทีมชาติที่มันต้องวัดผลแบบแมตต์ต่อแมตต์ เขาต้องเลือกตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะลงเข้าไปเล่น อันนี้ผมเห็นด้วยกับโลลองบองมากกว่าราฟลังนิกครับ ราฟเขาไม่เคยคุมทีมมานานแล้ว เขาขาดเขาขาดเอาเรียกไง เขาไม่ได้คุมแล้วก็ ขาดการคุมทีมอะมานาน ขึ้นไปเป็น director ฟุตบอลปี สอง ปีได้แล้ว แต่โลลงบองนะตอนนี้ถ้าเกิดเขาจะดึงมา เราก็ต้องไป ฉีกสัญญากับทีม ที่โลลองบองนะครับผมคุมทีมณตอนนี้ การลงทุนณตรงเนี้ยมันจะคุ้มไหมที่เขาจะเข้ามาคุมแล้วซีท้ายซีซั่นเขาจะออก อ่าอันนี้คือบอร์ดบริหารก็ต้องไปคิดอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าถามจากใจจริงของผมนะ ผมอยากได้โลลองบอง มาคุมทีมระยะสั้นมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเขาเคยคุมทีมชาติมา แค่นั้นเอง เพราะว่าบอลทีมชาติแน่นอนครับ มันต้องวัดผลแบบแมตต์ต่อแมตต์ ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดก็ต้องลงไป อ่า คือตัวนี้คือผมเห็นความผิดพลาดของโซชาตรงนี้ก็คือ เขาไม่ยอมให้โอกาสผู้เล่นที่ อ่า เขาเรียกว่าไง ที่ฟิต อ่า ที่มีสภาพร่างกายดีลงไปเล่น เขาเชื่อมั่นกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเขามากเกินไป ผมพูดมาหลายคลิปมาก แต่ถ้าเกิดโลลองบองมา คนที่เคยคุมทีมชาติมาเขาจะรู้ ตัวไหนที่มันไม่ฟิต ตัวไหนที่มันฟอร์มตก คือเขาจะ drop ไปเลย ทีมชาติเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าสโมสร เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าจะเอา ผู้จัดการทีมชั่วคราวเข้ามานะตอนนี้ ผมเห็นด้วยกับโลลองบองมากๆ ผมเห็นด้วยกับโลลองบองมากๆ เขามีประสบการณ์ครับ เขามีถ้วยชงถ้วยแชมป์นะครับผมแน่นอนครับ คุมสไตล์อยู่แน่นอน เขาเคยคุมมาแล้วกับปารีสแซงต์แชร์กแมงกับทางบาร์เซโลนา ถ้าระยะสั้นไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับโลลองบองผมกล้าการันตีเลย ส่วนกุนซือระยะยาว กุนซือถาวรนะครับ เราก็มีข่าวกับหลายๆคน มีชื่อแคนดิเดตขึ้นมา ห้า คนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ซิเนดินซีดานนะครับผม พอต พอเชติโนนะครับผม หรือเอลิเทนฮากนะครับผม หรือจะไปที่มันเป็นตัวใหม่ที่เป็นข่าวมาเลยนั่นก็คือ อ่า โลเปเตกี โลเปเตกีนี่คือผมผมไม่เห็นฟอร์มเลยนะ ผมไม่เคยติดตามโลเปเตกีเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าทีมเขาเป็นยังไง แล้วก็ทาง ซีเนดินซีดานที่แฟนผีทุกคนอยากได้ ผมเองก็อยากได้ซีเนดินซีดาน ทีนี้เรามาดูกันว่าผู้จัดการทีมแต่ละคนครับ สไตล์การเล่นประมาณไหน เหมาะกับทีมชุดนี้มากขนาดไหน ถ้าเอาตามความรู้สึกของผมเลยนะ ชื่อที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือซีเนดินซีดาน ซีดานเป็นผู้จัดการทีมที่มีภาวะในเรื่องของการคุมสตาร์อยู่ทุกคน อ่า ถ้าเกิดใครเคยดูเรอัลมาดริดตอนที่ซีเนดินซีดานคุม ตอนนั้นสตาร์เต็มทีมเลยเว้ย ทั้งโรนัลโด ทั้งรามอส วาราน กลางมีทางคาเซมิโร่ อ่า มีลูก้าโมริช มีอ่าโทนี่โครส เป็นสตาร์แต่ละประเทศทั้งนั้นเลย แต่ซีเนดินซีดานเอาอยู่ ทำตามแผนการเล่นของตัวเองได้ มีกองหน้าที่เป็นเบนเซม่า มีโอ้โหสตาร์โคตรเยอะ แต่เขามีภาวะในเรื่องของการคุมนักเตะพวกนั้นอยู่ แล้วทำตามแผนของตัวเองได้ แล้วแผนการของซิเนดินซีดานครับ ไม่ได้ต่างจากแผนการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนัก เล่นหลัง สี่ เหมือนกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ อ่า ซีดานเล่นได้ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งคนอะที่พูดที่ทีมทุกทีมอยากได้เป็น อ่าไปเป็นผู้จัดการทีม แต่เนื่องจากว่าซิเนดินซีดานครับ ณ ตอนนี้เด็กผีทุกคนอยากได้มาก แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนอยากได้จริงๆ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องยอมรับคือ ผมไม่เห็นภาพซิเนดินซีดานมาคุมแมนยูเลย เนื่องจากหลายๆอย่างครับ เนื่องจากข่าวที่มันผ่านมาอย่างเช่นว่า ซิเนดินซีดานณตอนนี้ไม่พร้อมที่จะคุมทีมใดๆเลย เขารอที่จะคุมทีมชาติฝรั่งเศส เขารอที่จะคุมทีมชาติฝรั่งเศส ทั้งข่าวที่ออกมาว่าภรรยาของเขาไม่ชอบบรรยากาศในเมืองแมนเชสเตอร์ ไม่อยากให้ซีดาน มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันก็เป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่ เด็กผีทุกคนดูข่าวแล้วมันนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ย ซีดานมันจะมาได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าบอร์ดบริหารเจรจาดีๆ คุยกับภรรยาของเขานะครับ อัดค่าเหนื่อยไปค่อนข้างเยอะอ่า มีการเขาเรียกว่าสัญญา กับซินดินซีดานในเรื่องของการ เลือกตัวนักเตะหรือว่าต่างๆ เขาอาจจะยอมมาให้เราก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือของบอร์ดบริหารนะครับว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาซินดินซีดาน อ่า คนที่สองครับ พอต พอเชติโน ถ้าณตอนนี้เขามาไม่มาแน่นอนมันเป็นงานเผือกร้อน พอตเคยโดนไปแล้วรอบนึงแล้วทำทีมได้ไม่ดี ตอนที่ไปคุมปารีส พอเชติโนนะครับผม พูดถึงว่าพอเชติโนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มา แน่นอนครับเขามีประสบการณ์ในการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทาง ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมหรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะเป็นทางนักบุญนะครับเซาแฮมป์ตัน พอตเคยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว เขารู้จังหวะการเล่นบอลอังกฤษ เขารู้ว่าบอลอังกฤษเล่นเร็วเล่นช้าขนาดไหน การได้พอตมาเป็นเรื่องดีมากๆครับ เพราะว่านักเตะในทีมณตอนนี้ หลายๆคนเลยนะ อ่าอย่างที่พี่อ้ำพูดก็คือเหมือนกับช่วงที่พอตกำลังเริ่มทำทีมสเปอร์เหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดก็ โดเหมือนเคนบรูโน่เหมือนอีริกเซนจ่ายบอลได้เสียได้ ฟานเดอเบกเหมือนกับเดลี่อาลี่สอดเข้าไปยิงได้ ทาง ซอนฮึงมินก็เปรียบเหมือนกับมาคัสรัชฟอร์ดณตอนนี้หรือเปรียบเหมือนชานโชณตอนนี้ สี่แนวรุกเราเหมือนมากๆ เหมือนทาง พอตตอนคุม ทางท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่จริงๆอ่าแต่ว่าถ้าเกิดนึกภาพนะตอนนี้พอเชติโนจะมาเหรอ ถ้าพูดถึงเหตุผลที่พอตจะมาคือ หนึ่งเลยเขาคุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงแล้ว ปารีส ไม่เอาพอตแล้ว ได้แชมป์ลีกทุกปีทุกปีอันนี้มันเป็น หมาตายครับของทางปารีสยังไงเขาแชมป์ลีกเขาต้องมาก่อน ส่วน ความสำเร็จของปารีสที่เขาคาดหวังทุกปีก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีสองเหตุผลถ้าเกิดว่าปารีสได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ พอตอาจจะได้คุมทีมต่อไปเพื่อจะป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ถ้าว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แน่นอน บอร์ดของทาง ปารีสก็ต้องคิดอีกว่า เฮ้ยเราลองเปลี่ยนไหม เพราะว่าปารีสเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยเป็นว่าเล่นอยู่แล้วเขาอาจจะเปลี่ยนทางพอเชติโนออกนะครับผมแล้ว เอาทาง ใครก็ได้เข้ามาแทน อาจจะเป็นซีดานที่เราคาดหวังก็ได้ ไปคุมฝรั่งเศสเออไปไปคุมปารีสก่อนที่เขาจะไปทีมชาติฝรั่งเศสเป็นไปได้ เพราะว่าเขาอยู่ในฝรั่งเศสอยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรมาก แฟนเขา happy ภรรยาเขา happy เขาคุมต่อได้ อ่า แล้วพอตก็โดนปลด เป็นไปได้เหมือนกัน เมื่อพอตมานะครับ เราก็จะได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนแปลงจากโอเล่ไปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสไตล์การเล่นนะครับ ในเรื่องของการจัดทีมนะครับ ลง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็จะแตกต่างกันไป ในแต่ละเกมในแต่ละแมตช์อ่าพอตมาผมว่าดีซีดานมาผมว่าดีแต่ซีดานผมไม่เห็นภาพจริง ๆ ว่าเขาจะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างไร แต่พอตเรายังพอคิดภาพออกเมื่อจบฤดูกาลว่าเขาอาจจะโดนปลดจากปารีสแซงต์แชร์กแมงอ่าทีนี้เรามาพูดถึงอีกประมาณ สอง คน เอริกเทนฮากครับ เอริกเทนฮากแฟนผีหลายคนอยากได้มาก ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเอง หรือในต่างประเทศเอง เอริกเทนฮากณตอนนี้คือเขาคุมอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมอยู่ <coughs> ขออภัยครับ เขาคุมทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมอยู่ อาแจ็กณตอนนี้คือมันก็เหมือนกับปารีสครับ มาตายโควต้าไปทาง ยู ซี แอล เขาได้อยู่แล้ว ลุ้นแชมป์ทุกๆปี และตอนนี้ก็คือเขาก็ลุ้นแชมป์ยาวๆ กับทางอาแจ็กสำหรับเอริกเทนฮากเขาสัมภาษณ์ณตอนนี้นะ เขาก็ happy ดีกับการคุมทีมอาแจกแล้วเขาไม่คิดที่จะทิ้งอาแจกกลางทาง ที่จะย้ายสโมสร เขาไม่ทิ้งอาแจกกลางทาง ปล่อยให้อาแจกปล่อยลอยแพอาแจกให้ไปลุ้นแชมป์กับผู้จัดการทีมคนอื่น เขาจะทำทีมอาแจกต่อไป อันนี้คือที่ผมสรุปได้นะ แล้วถ้าเอาง่ายๆเลยเอริกเทนฮากถ้าเกิดมาคุมแมนยูอ่ะมันคุ้มไหมครับ เอริกเทนฮากอะเหมือนนักสร้างหลายๆคนเลยเหมือนนักสร้าง คือเขาสร้างจากอาแจกที่อ่ะคิดง่ายๆเมื่อ หก ปีก่อน เราได้ยินเสียงเออเราได้ยินชื่อของอาแจกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นยังไงครับอ่าเป็นทีมเล็กจากประเทศฮอลแลนด์นู่นนี่นั่น แต่ทุกวันนี้อาแจกคือโหเข้ารอบ แปด ทีม ยู ซี แอล บ้าง เข้ารอบ สิบหก ทีม ยู ซี แอล บ้าง เข้าไปลุ้นแชมป์ ยู ซี แอล บ้าง หลายๆอย่างครับ เขาทำจากอาแจกที่ไม่มีอะไรนะวันนั้นจน สี่ สาม สี่ ปีที่ผ่านมาคืออาแจกแม่งเริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ มีดาวรุ่งเด็กนรก ทุกคนจำได้ไหมในในยุคที่อ่าประมาณ สอง ปีก่อน ไม่ว่าจะเป็น นักเตะค่าตัวร้อยล้านอย่างมาไทเดลิกนะครับผม นักเตะที่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งคือทาง ใครนะอ่าเดอะเบกนี่ก็เหมือนกัน ฟันเดอร์เบกอย่างเงี้ยมาจากอาแจกทั้งนั้นแล้วก็มีเอ่อทาง ฮาคิมซีเยกอย่างเงี้ยครับผมมาจากอาแจกทั้งนั้นคือนักเตะอาแจกแต่ละคนที่เขาสร้างขึ้นมา คือตอนเนี้ยในไม่ใช่ตอนนี้ในอนาคตแต่ละคนแม่งลุ้นบัลลงดอร์ได้หมดเลยอะถ้าเกิดว่าดูจาก ฟอร์มดูจากอะไรหลายๆอย่างณตอนนี้ อ่าลุ้นบัลลงดอร์ได้เลยผมพูดได้เลยว่าในอนาคตอะถ้าเกิดซีเย็กฟอร์มดีๆลงต่อเนื่องอะ ลุ้นบัลลงดอร์ได้เลย ผมชอบสไตล์ลากเลื้อยแบบนั้นเออ จอห์นนี่ฟานเดอร์เบกอย่างที่ทุกคนเห็นได้ลงมาเล่นเป็นไงบ้างเออเหมือนกับเขาโอ้โหทำประชดโชชามากเลย drop แม่งทั้งฤดูกาลแล้วมาลงแค่นัดนี้นัดเดียวมันสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่าง ดอนนี่แม่งเล่นโคตรดีเป็น โอ้โหเดอะแบกในเกมหลังเกม ครึ่งหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย นะในช่วงที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังไม่ได้ออกจากสนามยังไม่โดนใบแดง คือเดอะเบกเล่นแม่งโคตรดี สิ่งที่เราเห็นจากดาวรุ่งของอาแจกครับเอริกเทนฮากทำได้ค่อนข้างดีดีเวอร์เลย ในเรื่องของการปั้นดาวรุ่งในการทำทีมจากที่ไม่มีอะไรจนมัน ประสบความสำเร็จณปัจจุบันของอาแจก ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาเอริกเทนฮากเข้ามา จากที่เขาเคยคุมทีมในฮอลแลนด์ ในลีก ถ้าเปรียบเทียบลีกก็ ลีก B ลีก C อ่ะขึ้นมาสู่ระดับ ห้าลีกใหญ่ของยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีกหรือลีกที่ดีที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีก เขาจะรับแรงกดดันไหวหรือไม่ นี่คือคำถามเลยสำหรับผมนะเขาจะรับแรงกดดันจากแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหวไหมเขาจะรับแรงกดดันจากบอร์ดบริหารไหวหรือเปล่าที่ณตอนนี้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสกความสำเร็จมากที่สุด เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่มีความสำเร็จมาแล้วเกือบสิบปีแล้วนะ แปดเก้า ปีได้แล้ว ที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเลย ทรงบอลอะไรหลายๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หายไปหมดเลย เกือบเกือบสิบปีได้แล้วครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความสำเร็จนะตรงนี้ เอริกเทนฮากเข้ามาเขาจะทำยังไง เขาจะรับแรงกดดันได้หรือเปล่า นี่คือคำถามถ้าเกิดคุณจะยอมให้เอริกเทนฮากเข้ามาแล้วทำอะไรหลายๆอย่างใหม่หมดเลย ฟอร์มทีมใหม่จัดผู้เล่นใหม่ อ่าถามว่าทีมชุดนี้มันดีกว่าอาแจกแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเอาสไตล์บอลของเอริกเทนฮากเข้ามาแล้วมันไม่ดีล่ะ เขาจะรับแรงกดดันตรงนั้นได้ไหม แต่ถ้าเกิดมันดีมันดียาวแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีเอาละบอร์ดบริหารก็ต้องคิดหลายๆอย่างเหมือนเดิม เอริกเทนฮากเหมาะสมหรือยัง ผมว่าเขาเป็นโค้ชที่ณตอนนี้ ยังไม่เหมาะกับทีมใหญ่ไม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 ่ใช่แค่แมนยูนะครับ คือไม่เหมาะกับทีมใหญ่ใดๆเลยเขาเหมาะกับทีมที่ณตอนนี้ ประสบการณ์เขาต้องเก็บเกี่ยวไปก่อน อาจจะออกจากอาแจกไปคุมทาง อะไรบ้างอะ ดอร์ทมูล เลเวอร์เออหรือว่าในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะไปคุมทาง วิลล่า เซานะครับผมหรือว่าทาง ขุนค้อนเวสต์แฮมอะไรประมาณเนี้ยเขาต้องหาประสบการณ์จากทีมระดับ กลางๆตารางของห้าลีกใหญ่ก่อน เขาถ้าเกิดว่าเขาพิสูจน์ตรงนั้นได้แล้วว่าเขาสามารถทำทีมรับแรงกดดันตรงนั้นได้ณวันนั้นเขาจะเหมาะสมมากๆกับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างลิเวอร์พูลอย่างอาร์เซนอลอย่างอะไรต่างๆนานา เขาจะเหมาะมากสำหรับกับการคุมทีมใหญ่แต่ณตอนนี้เขาพิสูจน์ตัวเองกับอาแจกมา แน่นอนครับลีกลีกลีกของฮอลแลนด์อ่ะมันไม่ได้รับแรงกดดันอะไรมากมายเหมือนกับลีกของอังกฤษอยู่แล้ว เนาะ นี่คือความคิดของผมเลยสำหรับเอริกเทนฮากเขาเหมาะสมแล้วหรือยัง มีอีกคนนึงนะครับผมที่ผมจะพูดก็คือโรเจอร์ โรเจอร์ทุกคน เอาจริงๆเหรอ คือถ้าเกิดว่าโรเจอร์ ไม่เคยคุมลิเวอร์พูลมาก่อนผมเอา ผมคนหนึ่งเอา ศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับยังไงแมนยูก็คือแมนยู คือที่ผมเห็น อ่าเอาง่ายเนาะคนทำงาน อย่างเช่นคุณทำ ถ้าเปรียบเทียบบริษัทใหญ่ๆเลย คุณทำ งานอีกห้างหนึ่ง แล้วไปอยู่อีกห้างหนึ่ง คุณว่า มันดีแล้วเหรอซึ่งสองห้างเนี้ยเป็นคู่แข่งกันมาตลอดนะ เออไม่ใช่เอาเป็นสินค้าก็ได้อ่าเอาเป็นสินค้าก็ได้สมมุติคุณขายครีมยี่ห้อหนึ่งอยู่ คุณขายพร อ่าแล้วคุณขายดีมากเป็นตัวดีเลยของพร แล้วคุณไปขายกานิเย่ ความน่าเชื่อถือมันหายนะครับ เขาจะยอมเสี่ยงตรงนั้นนะโรเจอร์ มันไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่สามารถอ่าไม่ใช่ที่สามารถที่จะข้ามไปอีกหนึ่งสโมสรแล้วแฟนบอลเกลียดนักเตะคนนั้น แบนนักเตะคนนั้นออกจากคำว่าตำนานทีม แต่เขาคือนักเตะที่สุดยอดอย่างไมเคิลโอเว่นอย่างเงี้ยเขาทำได้เพราะเขาพิสูจน์มาแล้ว แต่ว่าคือเอาง่ายทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลก็ไม่ได้นับในส่วนของ ไมเคิลโอเว่นเป็นตำนานสโมสรสักคน ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดโรเจอร์ณตอนนี้เขาคุมเลสเตอร์เขาทำได้ดี ผมว่าเขาควรอยู่เลสเตอร์ต่อไป อยู่ยาวๆกับเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ทางบอร์ดบริหารของเลสเตอร์นะครับ ก็ควรจะให้แรงสนับสนุนกับโรเจอร์ในการคุมทีมต่อๆไป ผมว่าโรเจอร์ทำทีมได้ดี แต่ว่าผมคนหนึ่งที่ไม่เอาโรเจอร์เลย ไม่ควรมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำสำหรับโรเจอร์ไม่ควรมีข่าวด้วยกันด้วยซ้ำอ่า นี่คือความคิดเห็นของแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ใครเห็นด้วยกดไลค์ครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปและยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วย LSW เด็กผีครับ วันนี้ขอฝากเรื่องของผู้จัดการทีมไว้เท่านี้ สวัสดีครับ